และแล้วความสำเร็จก็ใกล้เข้ามาอีกขั้น หนึ่งหนองครับ สองหนอง สามหนอง สี่หนอง ไผมาเห็นก็อยากว่า เฮ็ดรีสอร์ทคือสิดีเนาะบ่นะ เฮ็ดรีสอร์ทคือสิดีแท้บ่นะบรรยากาศดีบักคักมัน อุ้ย รอบหนองน้ำ เขียวบักคักครับ แล้วมีคลองไส้ไก่นะครับจะพาไปดูคลองไส้ไก่ด้วย คลองไส้ไก่ที่เป็น2 เมตร มาแล้วนี่ ของไส้ไก่ผม นะครับ ของหั่นเดี๋ยวแบ่งนะครับ แบ่งเลี้ยงสองฝั่งสองหนอง แก้ว